ท่านผู้ชมครับ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณชัชชาติสิทธิพันธุ์นะฮะก็เพราะว่าคุณชัชชาติผู้ว่ากทมได้สูญเสีย คุณแม่ครับ คุณแม่ จิตต์จรุงสิทธิพันธุ์ โดยลูกชายคุณชัชชาติน้องแสนดีเนี่ยโพสต์บอกเล่าเป็นภาษาอังกฤษผ่าน ไอ จี ท่านผู้ชมครับ
บอกว่า rest in peace คุณย่าก็คือขอให้คุณย่าไปสู่สุคติเนี่ยนะคะ
อืม
ถ้าแปลเป็นภาษาไทยที่น้องเขียนเอาไว้ก็คือบอกว่า แสงสุดท้ายได้ล่วงลับ
อืม
แสงเทียนได้สลายไปในม่านหมอก คุณย่าสงบแล้วไปสบายแล้ว หวังว่าท่านจะได้ไปอยู่กับคุณปู่ ผมรักคุณย่าครับ
อ้าวแสดงความเสียใจกับน้องแสนดีสูญเสียคุณย่า คุณชัชชาติสูญเสียคุณแม่
ค่ะ
นี่ไม่นานมานี้เองนะ
อืม
ตอนหลังเลือกตั้งใหม่ๆผมยังจำได้เลยที่ไปเปิดบ้านแล้วบอกคุณแม่ดุนะ
ค่ะ
เออจำได้ใช่ไหม
จำได้จำได้ค่ะ
อ้าวท่านผู้ชมฮะ แสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ค่ะ
ครอบครัวสิทธิพันธุ์ สูญเสียเสาหลักก็คือคุณย่าจิตต์จรุงสิทธิพันธุ์